ตอนที่ 2833 คุณสมบัติของคุณแย่เกินไป คุณรู้ไหมว่าทำไมคุณถึงฝึกไม่ได้ และฉันก็ฝึกได้ แฮนเซนกล่าวพร้อมกับมองไปที่ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮทำไมขอให้ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮจ้องไปที่แฮนเซนนี่เป็นข้อสงสัยของเขาเช่นกัน เพราะคุณสมบัติของคุณแย่เกินไปแฮนเซนดูเหมือนจะสบายสบายคุณสมบัติห่วยเกินไป หรือเปล่า ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮได้ยินคำทั้งสี่คำนี้ และตะลึงไปชั่วขณะ เขาเติบโตมาหลายปีไม่ว่าจะเป็นญาติ หรือผู้อาวุโสในครอบครัวเขายกย่องความเป็นอัจฉริยะของเขา และไม่เคยมีใครอธิบายเขาด้วยคำว่าคุณสมบัติที่ไม่ดี ใช่มันเป็นเพราะคุณสมบัติของคุณแย่เกินไปคุณจึงไม่สามารถเรียนรู้ได้ และฉันเพิ่งฝึกฝนมันมาแฮนเซนกล่าวด้วยความมั่นใจ สิ่งที่แฮนเซนไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮคิดว่าการปฏิบัติของเขาล้มเหลวเพราะความสัมพันธ์ระหว่างความรักและความรักจากนั้นเขาก็มาฆ่าภรรยา คนทั่วไปจะไม่ทำแบบนี้อย่างแน่นอน แต่แฮนเซนไม่แน่ใจจริงๆ ดังนั้นเขาจึงต้องถ่ายทอดความคิดของ ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮและอย่าให้เขาอ้างถึงปัญหาความล้มเหลวในการเพาะปลูกของเขากับเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลาย ตราบใดที่เขาตระหนักว่าความล้มเหลวเป็นเหตุผลของเขาเองเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะฆ่าเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลาย และการคำนวณของ พระเจ้าก็จะพังทลายลงโดยธรรมชาติ ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮกล่าวอย่างแผ่วเบา ฉันไม่กล้าที่จะพอใจในตัวเอง แต่มันก็ไม่ใช่คำพูดที่ไม่ดีอย่างแน่นอน นั่นขึ้นอยู่กับว่าคุณเปรียบเทียบกับใครถ้าคุณเปรียบเทียบกับสิ่งโง่ๆที่อยู่รอบตัวคุณแม้ว่าคุณจะดูดี แต่ก็เป็นเพียงหมูกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแฮนเซนกล่าว เปรียบเทียบกับคุณแล้วไง ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮเลิกคิ้ว นั่นสามารถอธิบายได้ด้วยคำสองคำเท่านั้นความแตกต่างนั้นน่ากลัวหานเซินต้องต่อสู้กับผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮให้เขาตำหนิความรับผิดชอบทั้งหมด ท้ายที่สุดแล้วผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮยังเด็กเกินไป เขาไม่เก่งเกินไปในการชักนำบทความแฮนเซนกระตุ้นหัวใจอย่างแรง และไม่สนใจว่าหานเซินจะพูด หรือไม่ เมื่อมองไปที่หานเซินเขาพูดว่า คุณแค่ฝึกศิลปะจีโนเร็วกว่าฉันนี่มันพลาดเกินไป หรือเปล่า มันไม่ใช่แค่ศิลปะจีโนนี้อาจเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะฝึกศิลปะจีโนมันไม่ยากสำหรับฉันนี่คือความแตกต่างของความสามารถคุณอาจไม่สามารถฝึกยีนได้เป็นเวลา1 ปี ฉันต้องการเพียงแค่การผ่าตัดเท่านั้น สักครู่เพื่อฝึกซ้อม หานเซินมองไปที่ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮด้วยสายตาดูถูก เสียงของคุณใหญ่เกินไปด้วยเหรอ ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮปฏิเสธที่จะเชื่อการโอ้อวดของแฮนเซนโดยธรรมชาติ ถ้าคุณไม่เชื่อก็แค่เลือกศิลปะจีโนมที่คุณคิดว่าฝึกได้ยากคุณต้องสาธิตเพียงครั้งเดียว และคุณไม่จำเป็นต้องสอนฉันฉันจะแจ้งให้คุณทราบว่าช่องว่างระหว่างอัจฉริยะและสิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดาแฮนเซนกล่าวอย่างยิ่งพยอง ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮได้รับความโกรธจากแฮนเซนอย่างสมบูรณ์ และเขากล่าวด้วยใบหน้าที่เย็นชา ฉันอยากเห็นว่าคุณมีอัจฉริยะมากแค่ไหน พระเจ้ามองคนทั้งสองด้วยความสนใจ และไม่ได้หยุดแฮนเซนหรือโต้เถียงกับเขา ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮ ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งนิ้วทั้งห้าและการควบแน่นหนึ่งครั้งทันใดนั้นก็กลายเป็นลูกบอลแสงสีวุ่นวายในมือของเขาจากนั้นกล่าวกับหานเซินนี่คือเทคโนโลยียีนแสงจ้าทั้งเจ็ดของตระกูลข้าซึ่งเป็นพันธุกรรมระดับเริ่มต้น คุณต้องการให้ฉันสอนคุณ หรือไม่ ไม่ค่ะหานเซินมองไปที่ลูกบอลแสงที่สับสนวุ่นวาย และกำลังวิ่งอย่างรวดเร็ว และจักรวาลจำนวนนับไม่ถ้วนก็เข้ามาในดวงตาของแฮนเซนมันเป็นเพียงศิลปะจีโนมระดับเริ่มต้นจริงๆมันง่ายเกินไปคุณยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างยากลำบากแฮนเซนพูดอย่างเหยียดหยาม คุณได้เรียนรู้สิ่งนี้มาก่อน และยังไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง ผู้เฒ่า เผ่าเวริฮายกลาวอย่างเย็นชา แม้ว่าเทคโนโลยียีนแสงจ้าทั้งเจ็ดจะเป็นเพียงยีนเริ่มต้น แต่ก็ยากที่จะใช้ และแม้แต่ระดับบัตเตอร์ฟลายหรือแม้แต่พลังระดับเทพที่แท้จริงก็ไม่อาจใช้มันได้ สาเหตุที่เซเว่นยองกวงประสบปัญหาดังกล่าว ส่วนใหญ่เป็นเพราะเซเว่นยองกวงจำเป็นต้องรวมจุดแข็งของแผนกต่างๆทั้งเจ็ดเข้าด้วยกันอย่างชำนาญ เป็นเรื่องยากสำหรับสิ่งมีชีวิตทั่วไปที่จะขับเคลื่อนพลังของเจ็ดแผนกในเวลาเดียวกันดังนั้นแม้ว่ามันจะเป็นพระเจ้าที่แท้จริงหากคุณมีความสามารถในการควบคุมกองกำลังหลายๆกองก็เป็นเรื่องยากที่จะฝึกฝนเจ็ดแสงในจักรวาลขนาดใหญ่สิ่งมีชีวิตที่เรียงเป็นเส้นสองชั้นนั้นหายากมากแล้ว และทั้งสามชุดนั้นหายากอยู่แล้ว สิ่งมีชีวิตเจ็ดสายไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับพวกเขา เผ่าเวรี่ไฮยังมีความสามารถในการฝึกฝนแสงสะท้อนเจ็ดดวงเนื่องจากพวกเขามีวิธีพิเศษ พวกเขาไม่มีคุณลักษณะเจ็ดประการ นั่นคือการเปลี่ยนแปลง หานเซินพูดพร้อมกับโบกมือ และทันใดนั้นก็มีลูกบอลแสงหลากสีที่สับสนเหมือนกับแสงสะท้อนทั้งเจ็ดในมือของผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮ ผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮตกใจ และจ้องไปที่หานเซินเขาอยากรู้ว่าแสงสะท้อนทั้งเจ็ดในมือของเขาเป็นแสงสะท้อนเจ็ดดวงจริงๆ หรือไม่ บางคนเก่งเรื่องภาพลวงตา และการสร้างภาพหลอนก็ไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อเห็นความคิดของหานเซินมือของหานเซินก็พุ่งตรงไปที่แสงจ้าทั้งเจ็ดไปยัง เผ่าเวรี่ไฮก็เอาชนะแสงจ้าทั้งเจ็ดตูมแสงสะท้อนเอกภพทั้งสองในอากาศระเบิดโดยตรงเพื่อให้รัศมีที่มีสีสันเบ่งบานราวกับดวงอาทิตย์ผู้คนที่มีสีสันไม่สามารถแม้แต่จะลืมตาได้และต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะค่อยๆกลับมาเป็นปกติมันเป็นเจ็ดแสงจ้าจริงๆรูปลักษณ์ของผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮค่อนข้างซับซ้อนเมื่อเขายังเป็นเด็กเขาใช้เวลา7 สัปดาห์ในการฝึกฝนในเผ่าเวรี่ไฮเขายังสร้างบันทึกเล็กๆตอนนั้นพ่อของเขายกย่องเขาไม่ค่อยเป็นตอนนี้แดนเซนเพิ่งอ่านอีกครั้งและแม้แต่กฎหมายก็ไม่ได้ใช้เขาฝึกมันจริงซึ่งทำให้เขาไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆบางทีเขาอาจจะฝึกฝนมาแล้วเจ็ดตา ผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮคิดแบบนี้และพูดกับหานเซินเนื่องจากเจ้าคิดว่าแสงจ้าทั้งเจ็ดนั้นเรียบง่ายเกินไปข้าก็จะเปลี่ยนสิ่งที่ยากฉันแค่บอกว่าฉันจะให้คุณเปลี่ยนแดนเซนกล่าวด้วยรอยยิ้มเทคนิคทางพันธุกรรมของผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮนั้นเหมือนกันกับแดนเซนตราบใดที่ผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮสามารถสาธิตและให้เขาเห็นอีกครั้งเขาก็สามารถใช้เพื่อจำลองมันได้ ผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮเป็นเพียงระดับพื้นฐานดั้งเดิมและแดนเซน ก็เป็นระดับที่แตกหักแล้วมันง่ายกว่ามากในการจำลองศิลปะจีโนของเขาแม้ว่ามันอาจจะไม่เหมือนกัน 100% แต่ก็ไม่ยากที่จะจำลอง 8% ผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮแอบคิดว่าสองคนนี้แปลกมากและพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขามาจากไหนแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้จักฉันเป็นอย่างดีถ้าฉันใช้ศิลปะจีโน เผ่าเวรี่ไฮบางทีเขาอาจจะเคยเป็นนานมาแล้วฉันขโมยมันไปทันใดนั้นดวงตาของผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮก็สว่างขึ้นและมองไปที่ผีเสื้อเงาด้านข้างผีเสื้อคุณจะสาธิตเงาของผีเสื้อและให้เขาดูอย่างละเอียด ผีเสื้อเงาของ เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายเป็นศิลปะจีโนที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอแม้แต่เทคนิคยีนเดียวกันก็ไม่พบในเผ่าเวรี่ไฮเขาไม่เชื่อว่าแดนเซนยังสามารถเรียนรู้ได้ เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายยังเป็นผู้ฟังผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮเธอแสดงเงาผีเสื้อทันทีทันใดนั้นก็เห็นผีเสื้อบินออกมาจากเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายราวกับกลีบดอกไม้มากมาย คุณต้องการให้ผีเสื้อสาวบอกกฎของเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายบอกคุณ คำพูดยาวของไท่ชางยังไม่จบและฝ่ามือของแดนเส้นโบกสะบัดและเงาของท้องฟ้าก็โผล่ขึ้นมาจากเขาร่างกายระดับบัตเตอร์ฟลายและเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายเกือบจะเหมือนกันเป็นไปได้อย่างไร เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายและผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮแทบจะเรียกร้องออกมาในเวลาเดียวกันซึ่งยากที่จะเชื่อ
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปเร็วๆค่ะ สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้ได้ตามเลขบัญชีใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ